หัวฉันตัวใครมุมกล้องก็เอาเสนียเลยมองมาคึกคักม้าแคระเชทแลนด์ สวนสัตว์เชียงใหม่ ม้าแคระชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดบนเกาะเชทแลนด์ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสกอตแลนด์ โดยพบมาตั้งแต่ยุคสำริดคาดว่าคนที่อาศัยอยู่บนเกาะได้ทำการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างม้าพันธุ์พื้นเมืองกับม้าที่ชาวไวกิ้งนำเข้ามา และคาดว่าได้รับอิทธิพลจากม้าเซลติกของผู้ที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานเมื่อ 1,000 ปีถึง 2,000 ปีก่อนคริสตศักราช ตัวเล็ก น่ารักกระทัดรัด แสนน่ารักวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ ไม่มีแผนไปไหนไปเที่ยวหาม้าแคระเชทแลนด์ กันนะ นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ผู้บริหารหนุ่มใหญ่วิสัยทัศน์กว้างไกล เชิญชมสัตว์ผู้น่ารักจากทุกมุมโลก พร้อมการจัดโชว์การแสดงสัตว์ที่น่าประทับใจอย่างต่อเนื่องสร้างสรรค์ส่งเสริม พฤติกรรม ให้สนุกสนานฝึกสมองให้กับน้องๆสัตว์ และสร้างความบันเทิงให้นักท่องเที่ยวที่เข้าชื่นชมสวนสัตว์เชียงใหม่ เปิดให้บริการทุกวันเปิดตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อใดเข้ามา